This is Sparta!
กาดแม่งโอ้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 เห็น เอ็ม จี ว่ะแต่ยิงไม่โดนอ่ะมันอยู่ตรงไหนวะใครเห็นมั้ยจุดด้วย
ตายแล้ว เอ็ม จี ไม่ต้องฮะตายแล้วมีคนไปหลอยนี่ดีกว่าใช้ปืนกลอือหือท่านผู้ชมสะใจมากครับแค่ยิงไม่กี่นัดแรก
อเมริกันลับ
เอ้า
เอ้ยไม่ใช่อเมริกันนี่ว่ะ
เอ้า เอ้าวิ่งผ่านอ้าวมาสิครับคุณด่าผมผมด่ากลับไม่โกงร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ย เอ็ม จี มาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกินหัวใคร
ฟุกใช้ปืนอะไรอะ
ใช้ปืนกลที่มันตั้งให้
ไม่ไม่ไม่ปืนปืนที่เลือกมา
ปืนโมซิน
ฮะ
โมซิน
คอมมานเดอร์มีเหรอ
ไม่ใช่คอมมานเดอร์เปลี่ยนแล้ว
What ไปไปสายไหนอีกเนี่ย
เอส สายอะไรวะแอสซาวมั้ง ไม่ใช่ดิ ไรเฟิล โอ้โอ้โห
เจ็ด
ไม่ได้
ไรเฟิลไปจอยหน่วยหนึ่งเลยเว้ย ได้มึงไรเฟิลใช่ไหม
ไอเอ็งอยู่หน่วยไหนเดี๋ยวเราไปหา
เราเราเป็น lead อยู่หน่วยสองซึ่งมีแต่ไรเฟิล
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปจอย โหไรเฟิลจริงๆ
เออ
แล้วมึงจะเลิกอัดกี่โมงอ่ะ
<laughs> ก็ยังพูดอยู่นะ เออจบตอนนี้เดี๋ยวเลิกแล้ว
อ่ะ
พอเปลืองได้ไม่อยากให้เวลานานขี้เกียจอัด
มึ
สามทุ่มเราก็ไปนอนละ
แค่นี้ไม่ก็ยี่สิบนาทีแล้วนะ
<laughs>
มึงมึง
นี่อัดจริงๆ
มึงวางคอเหอะไอ้เหี้ย
เอ้ยทำไมมันโดนเยอะจังวะ
ไม่ตัด กูสดสิบชั่วโมงกูก็รอได้กูสด
คุณฟลุกครับ
ครับ
มาจอยหน่วยสองหรือยังครับ
จ่อยแล้ว
ผมว่านะหน่วยสองผมไม่มีคนเลยนะ
บอท
<laughs> บอทล้วนๆครับ
สดบอท
ฟุกเอ้ยลืมขอโทษ
ครับครับเออเออมาเหอะมาเหอะมาเหอะ เอออืมพวกเดียวกันอืม
เด็กใหม่ไงล่ะ
แม่งยิงพวกเดียวกันอ่ะสามสี่ห้าหนึ่งเก้าแปดสองห้าหก
เจอที่จุดป้องกัน E แล้วกันหรือจะดี
จัดโลด
เราอยู่ E เนี่ย
ไปถึง ไปถึงดวงดาวเลย
เราต้องเราต้องปกป้องป้องกันสูงขึ้นไปเรื่อยๆอะ
อืม ปกป้องจนกว่าเราจะ จะจะตันอะยังไงเขาเรียกว่าสิ้นสุดแมปอะ
จะตกเขาอะนะ
ไม่น่าใช่ ใครทักเพจอะไรมาไม่ต้องตกใจครับเฟซผมเฟซผม เฟซผมเฟซผมอย่า
โอ้มันเยอะว่ะ
เยอะเหรอ
ตายละ
มัน มันไม่ มันไม่เป็นระเบียบกันไงทหารพวกนี้ เออ อ้าว เราก็วิ่งอ้อมเลย เดี๋ยว
มันอยู่หน่วยไหนแน่เนี่ยดูดีๆกูอยู่หน่วยสอง
ไม่ได้แล้ว วิ่งผ่านมาเลย
ให้โดนยึดอีกแล้วเหรอ ฟุกฟุกจะบวกหรือจะจะยึด
ป้องกัน ป้องกัน
โอเคป้องกัน
รับป้องกัน
เอาตามฟุกอะ
รับป้องกันตรงนี้อยู่เนี่ย กูอยู่กลางหิมะเนี่ย ป้องกันอยู่เนี่ย วิ่งมาก็ตาย
รายงานตำแหน่งด้วย
ในงานตำแหน่งผมอยู่ที่หิมะ
ทีม แล้วมันจะขึ้นไงวะเนี่ย
เอ้ย เฮ้ย ใครยิงอะไรมา ใช่เปล่า น่า
ยังไม่ตายใช่ไหม
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีชีวิต มีชีวิต มันมีชีวิต มันไม่ใช่บอท โดน ไม่โดนมา บอทปะวะ ไม่ใช่บอทนะ อ่ะ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแปะ โอ้ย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  แมชชีนกัน
โอ้ โอ้ยโดนโดนโดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
เอือ
กดอะไรหมอกวะ
กด activate
<laughs> ลืมอีกแล้ว กูไป
activate เอแอลที
พอพอเล่นเกมไหนด้วยโคตรติดเกมนั้นเลย
ไปเล่นเกมอะไรมานะของพี่อ่ะ
Dead Island Riptide
อ๋อ Dead Island Dead Island
โดน เอ็ม จี ยิงกระหน่ำเลยเนี่ยมึงยิงกระหน่ำใช่ไหม โอ้ยตาย มึง ยิงเพื่อนกู
สองศูนย์ยังวะ ยังยังยัง
เฮ้ยดีจะโดนยึดแล้วดีจะโดนยึดแล้ว
ฮะ อะไร สองศูนย์แล้วเหรอ ยัง เอ้ย สองศูนย์ยังวะ ยัง
โดนยึดเลย
ทำอะไร เอ้ย ยิงไม่โดน ชิบหายแล้วไง
จุด F
เจอละ ไอ้แมชชีนกันโดน
จุดสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย นี่มันฐานเราแล้วนี่วะ นี่มันฐานเราเลยแหละ ถ้าโดนก็โดนหมดแล้ว
โอ้ย แม่งยังเห็นเนาะ โอ้มึงแม่ง
โอ
ไม่ได้ละ
้
ไม่โปะละ มา เล่นด้วย แมชชีนกัน
อันนี้ ให้เราเปลี่ยนหน่วยไหม
อ่า เปลี่ยนมาก็ได้ แล้วแต่ แต่อาจจะเปลี่ยนไม่ได้นะ คนน่าจะเต็มแล้ว โอ้ย คันหู
ไม่รู้เป็นอะไร
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาเก่าถ้าเก่าแล้วพอพอเก่าแล้วเก่าเก่าเก่า
ฟุกเป็น Machine Gunner ใช่ไหมแล้วเราเป็น
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เออ
Elite Rifleman <laughs>
คือ
อ่ะ
คือมันไม่เข้ากันเลยอ่ะ
<laughs>
จริงๆคือคือมันไม่เข้าอ่ะ นี่นะครับถ้าไม่อืมข้างหน้านี่เองไม่ได้
นี่
โอ้โหปืนกล
เราก็เล่นไปแล้วเวลมันก็อัพแล้ว
โอ้โหโอ้โหยิงมั่ว
เวล อะไรฟุกอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
มันจะยึดได้โอ้โห ให้กูโผล่ไปหน่อยก็ได้ ฟุกตายยัง
ยังยังยัง
เจอที่ squad leader
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหมันเห็น
จะโดนยึดหมดแล้วเนี่ยเอฟเนี่ย ไม่
อย่าไปเออ พวกเดียวกัน
ไม
เฮ้ย่ ต้องแก้แค้นหน่อยละหัวหน้าลีดเราใช่ไหมยิงเราใช่ไหมได้ ผมนี่จัดให้อย่างงาม ตะกัวโม่อัดปากแน่รีวอลเวอร์ อ่าอยู่ไหนแค้นแค้นนี้ต้องชำระแค้นเหลือเกิน แค้นเหลือเกิน อยู่ไหนอ่าอืม ลีดลีดเหรอ
คิดจะให้กูฆ่าสักตัวไหม
ลีด ลีดลีดแล้วทำซ่า ลีดแล้วทำซ่า ลีดอยู่ไหนเดี๋ยวเช็ค map ลีดหาย
ฟุกไปไปเอาไปกันตรงไหนดิ
ที เราอาการอยู่ตรงเนี้ย
ดู ดีทีดูจุดดิ
โอ้ เอ็ม กด เอ็ม ดูดีกว่าอ้าวค้างอ๋อไป โอ้โหมิดแล้วนี่ว่ะ
อ๋อมิดแล้วคือ
โดนมิดแล้วไง
อืม ตั้งแต่เล่นแมปนี้มากูยังไม่เจอมึงเลย
เออว่ะ
อยู่ไหน
เออ
ถามเราเหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> โอ้ย
ใครจะไปรู้วะ แล้วมึงเลิกอัดได้ยังเนี่ยฮะ
ก็ยังถาม
อ้าวกูยิงหลีดตายเย่เย่
เออเอ้ยเย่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 
เย่เย่
จะขอโทษวะ
เย่
ไม่ต้องขอโทษจงดีใจซะ
เดี๋ยวมันด่า
อ้าวเรื่องของมัน เอส อาร์ วาย ทำไม บอกไปเลย fucking เอ็ม พีคือเอ๊ะเอ็ม
เฮ้ยเยอรมันลงมาแล้วเยอรมันลงมาแล้ว
พี แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ คำของฝรั่งเขามั้ง
อยาก เออ
ใครระเบิดอะไรมาเปล่าวะ
มีคน เอ็ม จี มามีคน เอ็ม จี มา
ตาย เอ็ม จี ตายละ
เอ็ม จี แปลว่าอะไรเหรอ
ได้ชินกันเนอะ
อ่ะอ่านภาษาอังกฤษออกด้วยเหรอ
ขวาขวาขวา
รู้ครับ เจ้าพ่อเส้นเกมนี่ ครับ ตายไปอีกหนึ่ง
ไหนฟุกอยู่ทางไหน
ขวาขวาหน่อย แถวแถวเนินภูเขา
ขวาหน่อยครับเนินหน้าบังเกอร์ป่ะ
ไม่ บนหิมะ บนภูเขา
เนบ
เยี่ยม ได้อีกหนึ่ง ปิดแม็ก รีโหลด
อยู่ทางไหน
Reloading ฮะ
ใต้ ออกตกอยู่ทางด้านไหน
ข้างบน หมอบอยู่
กดทีนี้อยู่ข้างบนแถบ
ทำไม
บนเขาเลยวะ
อ่ะอ่ะเอา เอาเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดแบบดูก่อน โอ้ย อยู่ตรงกล่องกระสุนขวามืออะ
เดี๋ยวละ
แถวแถวตรงจีอะ
โอเค
เองอยู่ด้านหลังเอาสินะ
ไหน
เออ โอ้ย เลขหนึ่งบางอะ
ไหนมีอยู่ไหน
มึงไม่คิดจะคุยกับกูมั้งเลยเหรอ
<laughs> อ่า
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ย เค นี่บอกว่าจะหา หาอะไรคุยกับมันหน่อย เออ อ่ะคุยก็ได้ คุยก็ได้
เลือกมุม machine gun อยากจะเลือกมุม sniper
แล้วมุม sniper อะไรอ่ะมีคนมา
พิมพ์ขอกระสุนที่เดียวฮะ อ๋อนี่มันนี่ไม่ใช่นี่หว่านี่มันมุม sniper มึงอยู่ไหนเนี่ย
เออนัดเดียว แถม โอ้ มีไม่งอน
อะไรกูไม่ได้งอน
<laughs> โอ้ย ยิงมั่วมากเลย โอ้ย ไม่มีใครมาให้ยิงเลย
ไหนมันอยู่ไหนวะฟุก
โอ้ย เคไปโดนเจเนี่ย ไปถึงเจเนี่ย
กูเจอละ
เพิ่งมาเจอ มาทำไมตอนนี้ เขาย้ายถิ่นกันแล้ว เขาย้ายถิ่นกันแล้วโอเค ไปย้าย
มานี่มานี่มานี่
ไปนี่อะไรแป๊บนึงขอ
อยู่เฉยอยู่เฉยก่อน
reload ก่อน อุ้ยใจดีดีใจ
เออ ใจดีดีใจ
อือหือ
ตอนแรกก็กะว่าจะเล่น Elite นะนะ ไปไปมาเล่น Rifleman เนี่ยแหละ
เออเหรอ เอ้ย เอ๊ะใครครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เออ ครับ
โฟก
ฮะ
เลิกอ่านแล้วบอกกูด้วยนะกูไปแล้ว
เอ้ย ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป เดี๋ยวก็จบแล้ว
เลิกอัดเราก็ไปละ
เอออ้าว จบพอดีครับเลิก
เออ โอเคนะครับส่วนวันนี้ก็สวัสดีด้วยนะครับถุย
เออ เอออ้าว จบเลยแล้วกัน มีคนปิดรายการให้ละ
<laughs>
ปิดรายการนี่มี่ เงียบ เงียบไปแล้ว เงียบแล้ว โอเค โอเคครับ จบ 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 บายครับ บายครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ติดตามด้วยนะ อย่า dislike ด้วย
ความไร้สาระนะครับ โอเค
อืม
วันดีวันบาน
วันนี้แจ้
<laughs>
<laughs> ขอบคุณกับเคเคเย็นสบายนะครับ ที่มาร่วมรายการนะครับ วันนี้
เขียบ
โอ้ ปิด